From the shadows.
5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming.
เงินในเกม Epic กล่อง Epic ได้เงินได้200ครับ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ อ้ายเล่นอะไรดี
Soldier 76 reporting for duty. Pass into the iris.
วันนี้ผมเจ็บคอนะฮะอาจจะพูดอะไรไม่ได้มาก
The grave cannot hold me.
มึงมาจากไหนเนี่ย
ระวัง Tracer นะฮะ
วิลเลียมทอง ถ้าอยู่แถวแถวเครื่องบินอ่ะผมจะช่วยยิง แต่ถ้าอยู่หลังอ่ะช่วยยิงไม่ได้
โอ้ข้างบนเต็มเลยฮะ
มาดันเรือดิมาดันเรือดิ อย่าเปิดมุมให้มัน
ระวังหลังเลยฮะ Tracer เข้ามาแล้ว
This is my I've got you in my sights.
วิ่งเข้ามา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  อ๋อลืมไปมันดันสุดแค่นี้
From the shadows.
ปัดเอ้ย มาแอบตรงไอ้ด้านล่างนี่ครับ ไอ้ตรง
I'm good to go.
มาครับแม่ ไม่รู้นะอูไม่เคยไปยุ่งเลยอ่ะ
Stronger.
มันเร็วแค่ไหน เฮ้ยมาตั้งป้อมบนนี้ก็ได้นะ เอาเซนติเนลไม่ได้ยินเราไป
ระวังไลน์ฮาร์ดเข้าข้างหลังนะ
มันดูอยู่ครับ
ผมไล่ๆมันไปอยู่
Pass into the iris.
ระวัง Tracer ด้วย
เดี๋ยว แยกไว้ก็ดี ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ ผมจะวางกล่องยาไม่ทัน
เฮ้ยเอ๊ะเกนจิเกนจิเกนจิ อ๋อ
Move out.
โอ้ยยิงแบบ เลือดไม่ลดอ่ะ เฮียแม่งเถื่อนสัตว์อ่ะ ยิงแล้วเลือดเพิ่มยิงแล้วเลือดเพิ่ม
Pass into the iris. Repositioning.
โคตรเฮียเลยพี่น้อง
Ready for
<laughs> เอา
ขอ Play of the game เฮ้อะตอนเนี้ย <laughs> กดมาสองแล้ว
This is my curse. I've got you in my sights.
ไอ้โซเยอร์กด ulti อยู่นะ ออกมา
เดี๋ยว
โอ้ยยิงไม่โดน ปวดหัว
แอร์
เกนจิวาเลยยิงไม่เยอะ
เล่นด้วยมาเอาชื่อมาเอาชื่อมา
The grave cannot hold me.
โอ้ยโดนแฮ็ก
โอ้มัน ลูชิโอเชลซี เกนจิเข้าข้างระวัง
โอ้โหบิงไม่ทันอีกแล้ว ไม่ไหวว่ะทีมมันน่าจะปิง100เดียวเองมั้ง ที่มี มันได้โอพิวมาจากไหนวะ
I'm just getting
ให้กูหนีหน่อยดิ
โอ้ยฝั่งมันโซเยอร์3ตัว
I hunger.
โอ้ร้อยเงินนะน่ะ
I've got you in my sights.
เซนเดนสวย เป็นยัตตาอันติสวยได้โล่งมาก
สองตัว เถื่อนนะแล้วเรามาห้าเราก็จะเจอห้าเถื่อนนะ
I've got you in my sights. Repositioning.
60 seconds remaining.
หมดบลิงหมดบลิง หมดบลิงก็หมดมุก
30 seconds remaining.
ว้า เกินไปแล้ว โอ้โหกูหลบอย่างดีแล้วก็ ไม่น่าได้ว่ะจังหวะ
โอ้โหโคตรสวย Play of the game แน่ๆ <laughs>
โว้
ให้มันได้ทีหนึ่ง
ว พระเจ้า ชัดเลยดอกนี้
ขอ Play of the game ขอ Play of the game ขอ Play of the game ได้เลยนะทำไมไม่ได้วะ
ออย
โอ้ยเดี๋ยวผมต้องอัดลง channel ไม่ได้ช็อตตะเกียสวยมาก โอ้เสีย
Death walks among you.